การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบต่อทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนขึ้น ฤดูกาลที่แปรปรวน เศรษฐกิจที่ถูกทำลายอย่างไม่คาดคิด และธุรกิจที่อาจได้รับผลกระทบแบบไม่สามารถหวนคืนได้ จากความร้ายแรงของปัญหานั้น ทุกประเทศจึงต้องร่วมมือกันปรับตัว และประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ที่จะเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ในปี 2065 ในขณะที่บริษัทใหญ่มีความสามารถในการปรับตัวเป็นธุรกิจสีเขียว ธุรกิจ SME นั้นยังมีความยากลำบากในการปรับตัว เนื่องจากอุปสรรคทางด้านเงินทุน และต้นทุนในการปรับเปลี่ยน ซึ่งประเทศไทยมีธุรกิจ SME มากกว่า 3 ล้านราย ถ้า SME ไม่ปรับตัวจะสร้างความเสียหายแก่ธุรกิจและเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เช่น กลุ่มธุรกิจ SME ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษี CBAM ที่ EU จะบังคับใช้ในปี 2023 จะมี SME มากกว่า 53,000 รายที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า 98,000 ล้านบาทค่ะ กลุ่มของเราจึงเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือ SME กลุ่มเปราะบางนี้เป็นอันดับแรกในการเร่งแก้ไขปัญหาค่ะ เพื่อให้ SME สามารถเปลี่ยนผ่านเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ให้ SME ในไทยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในระดับสากล และบรรลุเป้าหมาย carbon neutral ในที่สุดค่ะ เราจึงขอนำเสนอนโยบายส่งเสริมสินเชื่อคาร์บอน ให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินทางเลือกค่ะ โดยสินเชื่อคาร์บอนเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ธนาคารเสนอให้ SME ซึ่งจะแตกต่างจากสินเชื่อสีเขียวทั่วไปอย่างชัดเจนค่ะ คือ 1. มีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า และ 2. คือมีคาร์บอนเครดิตที่ได้จากการพัฒนาโครงการมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดดอกเบี้ยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปอธิบายสินเชื่อคาร์บอนนั้น เราอยากจะขออธิบายคาร์บอนเครดิตให้ทุกคนเข้าใจว่าคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยคืออะไรค่ะ คาร์บอนเครดิตคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดหรือกักเก็บได้ จากการที่บริษัททำโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่น การบำบัดน้ำเสียจากโรงงาน ซึ่ง 1 คาร์บอนเครดิตนั้นมีค่าเท่ากับ 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ แล้วคาร์บอนเครดิตเนี้ยมันดียังไง ตัวคาร์บอนเครดิตนั้นมีมูลค่าค่ะ และสามารถนำไปขายได้ในตลาดคาร์บอนที่ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก หรืออบก.โดยปัจจุบันเสียงตอบรับจากตลาดคาร์บอนนั้นดีมากขึ้น โดยจะเห็นได้ว่าทั้งปริมาณการซื้อขายและราคาคาร์บอนเครดิตนั้นสูงขึ้นตามความต้องการของตลาดค่ะ เห็นภาพชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่าคาร์บอนเครดิตคืออะไร กลับมาที่สินเชื่อคาร์บอนของเรานะคะ SME สามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อคาร์บอนได้ง่ายๆใน 6 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 SME แจ้งธนาคารพาณิชย์พร้อมยื่นเอกสารในการขอกู้ หลังจากนั้นติดต่ออบก.เพื่อหารือในการจัดทำเอกสารข้อเสนอโครงการหรือ PDD ค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่จะนำไปยื่นให้แก่ธนาคารพาณิชย์เพื่อพิจารณาสินเชื่อ เอกสารนี้นั้นจะช่วยให้ธนาคารเข้าใจถึงเทคโนโลยีสีเขียว และคาร์บอนเครดิตที่ได้จากโครงการค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ SME ยื่นเอกสารครบแล้ว ธนาคารจะประเมินความเสี่ยงและอนุมัติเงินกู้ให้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 SME สามารถนำเงินกู้ไปดำเนินโครงการสีเขียวได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทุกๆ ปี SME จะต้องจ้างบริษัทที่ได้รับรองจากอบก.เพื่อเข้าประเมินโครงการ เพื่อให้มั่นใจว่าโครงการเป็นไปตามแผนที่วางไว้ค่ะ และเพื่อรองรับคาร์บอนเครดิตด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 SME จะต้องโอนคาร์บอนเครดิตให้กับธนาคารพาณิชย์ พร้อมกับดอกเบี้ยทุกปีจนครบสัญญาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 6 ค่ะ ถ้าคาร์บอนเครดิตของ SME เหลือ สามารถนำไปชดเชยกิจกรรมอื่น ๆ ได้ หรือจะนำไปขายในตลาดคาร์บอนก็ได้เช่นกันค่ะ แต่เอ๊ะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าธนาคารเอาเงินทุนที่ต่ำมาให้ SME กู้ได้อย่างไร ทีมเราจึงขอนำเสนอให้ระยะแรกกองทุนสิ่งแวดล้อมเข้ามามีบทบาทสำคัญในการให้เงินกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแก่ธนาคารค่ะ และเมื่อตลาดคาร์บอนมีเสถียรภาพมากขึ้น ธนาคารก็จะมีแรงจูงใจในการปล่อยสินเชื่อด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องใช้เงินกองทุนค่ะ
ทั้งนี้เราหวังว่า SME ที่เข้าร่วมโครงการสินเชื่อคาร์บอน และประสบความสำเร็จในการปรับตัวเป็นธุรกิจสีเขียวนั้น จะเป็น success case ในการสะกิดพฤติกรรมให้ SME กลุ่มอื่น ๆ หันมาเปลี่ยนเป็นธุรกิจที่ไม่ทำลายโลกของเรา และเป็นส่วนหนึ่งที่จะรักษาโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ